สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Kawasaki KFX สี่ร้อย ครับ KFX สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้หายาก rare item บอกเลยนะครับ โช้คสีเขียวเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นรุ่น Limited นะสีเขียว สวยๆเลยฮะ นี่ฮะ สภาพเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะฮะ ให้ดูรอบคันไปแล้วนะครับ ดูสภาพเครื่องนะครับ เปิดแฟลชให้ด้วย นี่ฮะสภาพเครื่อง อันนี้ รถจอดนะครับ แล้วก็ service เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์เดินหน้าห้าเกียร์นะครับ สุดทุกเกียร์บอกเลยว่าสุดทุกเกียร์นะฮะ นี่ฮะดูสี นะ สุดทุกเกียร์บอกเลย มีของแต่งครับ ไอ เอ็ม เอส Low นะครับ ตัวเหยียบเบรกนะฮะ ชุดสีตามสภาพนะครับ อ่า รถนี้อันนี้ปี สองพันหก สองพันเจ็ด โดยประมาณนะฮะ นี่ฮะ อ่าชุดสีก็อาจจะมี ซ่อมบ้างนะครับนะ แต่ไม่ไม่ไม่หลุดไม่อะไรนะฮะเนี่ยสั่นได้นะครับ แล้วก็ของแต่งก็จะเป็นตัว skid plate นะครับ <coughs> service ใหม่หมดแล้วนะครับ ของเหลวผ้าเบรกทุกตัวนะฮะ ขี่ดีครับขี่นิ่ง พัดลมหม้อน้ำทำงานปกตินะครับ เปลี่ยนลูกปืนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะกด สุดทุกเกียร์นะครับ หนึ่งถึงห้า ที่สำคัญคือตัวนี้มีเกียร์ถอยหลังนะครับ นะมีเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่หมุนตรงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนเกียร์ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็กำคลัตช์ แล้วก็บิดบิดไปทางด้านขวานะครับแล้วก็ตบลงทีหนึ่งอ่าพอเกียร์เข้าไฟ R ก็ขึ้นนะครับ <coughs> เบาะนี้เป็นเบาะเดิมติดรถนะครับ ดูสวิงตัวข้างหลังนะครับ โช้คสีเขียวเหมือนกันนะครับ <coughs> เบรกเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ ตามจุดหูยึดตรงนี้นะครับก็จะ ส่วนใหญ่ถ้าใช้งานจริงก็คือจะเป็นรอยแบบนี้ครับนะ อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะฮะอ่า คือถ้าไม่ อันนี้เป็นรอยจากการขนส่งนะครับถ้าไม่ล้มไม่คว่ำมาไม่ล้มไม่คว่ำนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เป็นรอยจากการขนส่งพอวางแปะมานะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่พลาสติกเหนียวฮะเนี่ย เหนียวแน่นอนเนี่ยกล้าบิดให้ดูเลยเนี่ยเหนียวฮะ ท่อเดิมนะครับท่อเดิมตรงรุ่น ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับระบบเบรกอะไรใช้ได้ครบหมดนะครับ <coughs> ไฟติดหมดนะฮะ พัดลมหม้อน้ำทำงานปกตินะครับ เนี่ยสภาพโครงดูโครงดูโครงสี ก็เปลี่ยน Twin Air แล้วนะครับ <coughs> เป็นกอง Twin Air อ่ะเดี๋ยวยกเบาะให้ดู เบาะเดิมนะครับ แบตใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนนะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนหกสี่นะครับ แบตใหม่ ตรงรุ่นด้วยนะครับแอมตรง อันนี้กองเป็นของ Twin Air นะครับ เบิกใหม่มา สองพัน กว่า Twin Air ของแท้นะครับใครเล่นอยู่รู้กันนะฮะ สภาพแบบนี้เลย นะ อ่า โอเค อยู่ ก็ถ้าใครชอบสนใจก็ <coughs> สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไฟติดครบนะครับตัวนี้ตัว limited นะครับ บิดกุญแจสตาร์ทให้ดูฮะ อันนี้ให้ดูรอบคันก่อนนะครับใครสนใจจริงก็ทักมาได้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับพร้อมขี่ จะเป็น Enduro สายเข้าป่านะครับหรือจะลงแข่งก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ อ่าส่วนใหญ่ตรงนี้จะเข้าป่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเกียร์ถอยมี skid plate นะครับ ของแต่งก็ตามที่บอกไปนะครับ <coughs> มีสองชิ้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวคันนี้นะครับจะไปถูกจัดโชว์ในงานนะครับ กลางเดือนกันยานี้นะครับที่ศูนย์แห่งชาติ สิริกิติ์นะครับ นะก็ตามไปดูสภาพได้นะครับ เปลือกแข็งแรงนะฮะ เปลือกแข็งแรง